Let's go ไอคอนยังอยู่เหมือนเดิมหนึ่งครั้งครับ อีก 10 ชั่วโมง ก็คงต้องเป็นไอคอนแล้วเปล่าวะ แล้วก็มี Year in Review ยังได้อีกกี่วัน 2 วัน โอเค เก็บไว้ก่อน มี Daily Login Upgrade โอเค Login ก่อนเลยแล้วกัน ไม่ให้เพื่อเป็นการเสียเวลา ล็อกอินรับรางวัลอะไรแล้วกัน ใช้ตัวเงินใช่ไหม โอเค ตัวเงินหนึ่งอัน Jeez let's go แล้ววันนี้อาริซงเบเกอร์ มาวันนี้ปะใช่ปะอาริซงเบเกอร์น่าจะมาวันนี้ปะลิเวอร์พูล84858886 868888ดูมาประมาณ500,000กว่า อาริซงเบเกอร์44ครับ work rate high high ตำแหน่งกองกลางอีกแล้ว ขยันทำมีมจริงๆ โอเค กองกลางที่มีstat defense กับ press proven กับเหนื่อยช้านะครับผมเป็นกองกลางที่ ถ้าดูตามหน้ากระดาษ playstyle ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่าจะเป็น CDM แต่ก็ defending play style ก็มีไม่มีเลย มีอันเดียว passing ก็ไม่มีเลย แต่ได้ power shot มา โดยส่วนตัวผมไม่ใช่กองกลางในอุดมคติที่ผมอยากได้นะ ถ้าดูหน้ากระดาษแค่ play style นะ แต่ว่าถ้า in game จะไม่เคยเจอไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน500,000กว่า แฟนลิเวอร์พูลแฟนหงส์แฟนบราซิล ใครอยากไปก็ไปเลยครับผม ผมอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> แล้วก็มีอีก Winter Wildcard 100 Upgrade แพ็คใหญ่100ใบใช่ไหมแพ็คใหญ่100ใบ โห ผมคิดว่าวันนี้เราควรค่าแก่การต้องไปลองอันนี้ซะหน่อยวะแพ็คใหญ่100ใบวะคือเราต้องไป grind fodder ซะก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแวะอันนี้แล้วกัน อีกทั้งยังมี Daily Silver กับ Daily Bronze ใช่ไหม ใช้อะไรมั่งเนี่ย Daily Silver กับ Daily Bronze ใช้อย่างละหนึ่งเหรอ เฮ้ยอันนี้ก็โอเคดิ ให้ทำได้แค่ครั้งเดียว โอเคทำก่อนแล้วกัน ใช้หนึ่งใบแลกแลกกับอีกตั้งหลายใบใช่ไหมอ๋อผมมี Player Pick ใช่ไหม Player Pick Let's go มาสี่ชุด Team of the Week พอดีใจมากโรมิโรไม่ใช่โรเมโรสิโรมิโรต่อมา 84 แยนซอมเมอร์ Team of the Week ดี 86 rate ดีไม่เบาแล้วเนี่ย แล้วอันนี้ก็เรียบร้อยครับผมเอาเลยเป็นเคียแรนเทนี่จากเรอัลโซซดัดแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราส่งใจไปให้กับอเล็กเลมิโลส่ง SBC Heaven นะ เอาไปลงใน 100 ก่อนแล้วกันทำ 100 แล้วเดี๋ยวค่อยทำไอคอนแล้วกัน เก็บไว้ประดับทีม แล้วก็ Quest Loan Winter Wildcard มาเป็น เชี่ยผมอยากลองลาวดูฟมานานแล้ว เอาไปก่อนลาวดูฟอยากลองลาวดูฟมา มีแพ็คขายได้ไหม มีอยู่เห็นแวบๆ แพ็คขายได้ Small Gold Player Pack เจ้าโห โอเค ไอซ์แลนด์นะครับผม ตำแหน่ง right mid เฮ้ย แพ็ก10 coin global limit ว่ะ What เชี่ยดูดิ มันมาอยู่ในนี้เหรอ ออสเตรีย CDM ใครวะ ไลเมอร์ปะไลเมอร์ 83 Premium Gold Player Pack การันตี 80 บวกครับผม ชวิง สเปน RM อิชิ อีซี่ อีซี่ มิยาเกะ ชูมือขึ้นจะได้เป้ครับ ขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่ เชื่อคนที่เคยเปิดได้สิ เหลือเชื่อว่ะ คนเราแม่งแบบลุ่มหลงอยู่ในลาภยศตัวเองอ่ะ เป็นอาการเป็นอย่างเงี้ย ลุ่มหลงอยู่ในแบบลาภยศของตัวเอง มาครับ มาครับ Premium Gold Pack อันนี้ ยุบยับยุบยับครับผม เฮียยานซอมเมอร์มันเพิ่งส่งลง SBC ไปกลับมาอีกแล้วอ่ะ แต่ดี 84 โอเค เดี๋ยวรอดูดิ เดี๋ยวรอดู ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะ ไอ้ที่แบบทำแบบว่าทำตำแหน่งแปลกๆอ่ะ ผมรู้สึกก็แบบแม่งก็ทำมาทำชี้อะไรวะ <laughs> มึงก็ทำตัวของมันให้เก่งๆนะทำแบบเปลี่ยนตำแหน่งแล้วก็แม่งก็แบบ <laughs> เปเซเก้โกเหรอทำเป็นปีกซ้ายเป็นอะไรก็ได้ แบบมาทำเป็นแบบอย่างนี้แม่งแบบไม่จ้าบอ่ะ อีกตัวนึงแล้วกันมา Let's go ฝรั่งเศสว่ะ เอ็มบัปเป้ป่ะ ไม่น่าใช่ เฮ้ยกิสมันเหรอ Prime Gold Player Pack ครับ มายังไง ฝรั่งเศสละ เมยองเหรอ เฮ้ยฮูโกยอริสว่ะ เดี๋ยวมา LA รอบหน้ามา LA ละ ย้ายมาอยู่ LA แล้วฮูโกยอริส กับลาเฟลโตหลอยนะครับผม ซ้ำนะฮะ Marquee Matchup done ครับ มาครับทุกคนลุ้นแพ็กกันต่อ ช่วงที่เราต้อง grind แล้วก็ต้องฟาร์มทางด้านของ Team of the Week เอามาลงไอคอน เอามาลงแพ็ค 100 แพ็คใหญ่ใช่ไหม Jumbo Premium Gold Pack อีกอันหนึ่งอันนี้ยังไง Team of the Week ได้ปะล่ะ ไม่มาอีกแล้วแม่ชูเอมานี่ ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ Prime Gold Player Pack ต้องทำบ่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะรู้หลัก เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วหนึ่งใบปะอย่าหลอกนะ เชลซี legend ครับผม บาชวยี่ yes มาแล้วอ่ะ 100 100 done ครับทุกคน 100 done นะ ต่อไปครับผม small rare gold player pack Team of the Week มาหนึ่งใบ ขออีกสองใบได้ไหมเพื่อน ขออีกแค่สองใบเอง ฮอยแบกใช่ไหมแบบ CRK โอเค rate สูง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 ก็ถือว่ารับเอาไว้ครับผม ทูแรโกจากล็อกอินนะครับผม ไม่มีอะไรให้ลุ้นครับฝรั่งเศสอีกแล้ว ชูเอมาคอนซาไปก่อนละกัน คองซาไปก่อนละกัน คามาล่าสิไม่ใช่คองซาผมนี่มั่วจริงๆ แซลมอนเหรอเธอคนนี้ชื่อแซลมอนเหรอ เปียวว่ะแซลมอนนะผม Prime Mix Prime Mix ชิวๆขายได้ เฮ้ยพระเจ้าช่วยกองหน้าสเปนแล้วมาอีกแล้วครับผมบอค่า บอฮา Mix เหมือนเดิมแล้วกันเลโซโก ขาประจำ ใครวะเนี่ยอังกฤษ CDM แมนยูใครวะ ผู้หญิงอ๋อเปเลมต่อไปครับผมแลอิเล็กทัม player pack การันตีไป2บวก โปรตุเกส LB คันเซ สวย W ฟอร์เดอร์ครับผมจูอาลคันเซโล ต่อไปเอาเป็น80คูณ2แล้วกันมา Team of the Week ได้ไหมขอทุกแพ็คเลยขอ Team of the Week แม่งทุกแพ็คอะ อิตาลี GK ใครอะเมเล่เหรอ หรือตัวที่มงในแชมเปี้ยนลีกวะ อ๋อเล็กซ์เมเล่กับ จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับผม81คูณ2ยังไม่มีเหมือนเดิมแล้วโปรตุเกสเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะ มาริโอลุย กูก็นึกว่าจะส่งคันเซโลมาให้กูอีก82คูณ2ครับ อ้าวออกเอานี่หว่า ปาเจโร่สปอร์ต Winter Wildcard 100 Player มาลุ้นกันว่าได้อะไรแพ็คใหญ่ตุงตุง มาอันโทนี่มาเป็นตักอันโทนี่100 ใบนะครับผม จะได้อะไรที่ดีๆไหมนี่ผมมาแบบว่า เสี่ยงโชคเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้เลยสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจ กระตักขนาดนี้100 ใบครับผม 100 Player Pack 100 ใบจะได้อะไรไปดูกันทุกคน มาดูกันเลย ทองธรรมดา เยอรมัน CDM คิมมิช What ปาจอเหรอ โอเค walk out ไม่ double แต่คิดว่าขอให้มี Team of the Week ซ่อนอยู่ข้างหลังได้หรือไม่ โอเบอร์ดอฟนะ ขอมี Team of the Week ซ่อนอยู่ได้หรือเปล่า กิบ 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 กิบเลยเฮีย85คูณ2ทุกคน85คูณ2 let's go let's go let's go เนี่ยโกเบล กับใครอ่ะ ไม่เบิ้ลด้วยครับโกเบล โกเบลไม่เบิ้ลด้วย ไอเชี่ย กับคาฮันโนกรู ผมว่าผมไปทำแพ็ค Team of the Week ก่อนแล้วกัน ผมคิดว่าผมไปทำ Team of the Week ก่อนแล้วกัน <laughs> รีวิวคูมันหน่อยครับ เดี๋ยวรอได้เลเวล15พี่ก็ลองเลือกโคมันมาลองใช้ดูอะพี่ พอถึงพี่ถึงเวล15ใช่ไหม มันจะมีพี่เลือกระหว่าง 83คูณ20 กับ 85 คูมัน พี่ก็ลองเลือกคูมันมาใช้ดูพี่ชาย <laughs> ยอกยอก Team of the Week ครับ let's go โซบอสไลอ่ะ แพงใช่ปะ ผมรู้นะว่าโซบอสไลแพง ใช่ไหม ตอนนี้เขาหากันให้ควัก ใช่ปะ เสียใจด้วยว่ะ กูมี untrade <laughs> มา Icon Time ทุกคน Icon Time มาครับทุกคนเสร็จแล้ว 87 บวก Base Centurion Icon Player Pick อีกแล้วครับท่านที่เราตามหาและรอคอย EA ฟังนะ นี่คือเสียงจากเหยื่อของ SBC Icon ที่คุณปล่อยมาในทุกๆ week แล้วผมคือเหยื่อตรงนั้น เป็นเวลากว่า 1 เดือนแล้ว ที่ผมทำ SBC ที่คุณปล่อยมา ไม่ว่าคุณจะ refresh ใหม่ ไม่ว่าคุณจะ release อันใหม่ออกมา ผมทำตลอด ผมไปตลอด แล้ว EA คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น Zero W EA Zero W และนี่คือวันสิ้นปีแล้ว นี่คือเวลาที่คุณจะต้องตอบแทนคนที่ grind อย่างหนักอย่างผมละนะ ได้โปรด ผมสมควรจะได้รับ W สักที EA let's go please Another one.